มีหรือเปล่าบังจา มีของบังจา
Sorry ass D J.
อยู่ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนปลากัดในดูว้าว ใครอยากดูว่าวไปดูคลิปช่องบังเอียดเซียนว้าวนี่คลิปเซียนบังเอียดเซียนปลากัด บอกเลยวันนี้บังเอียดเดินสายมาทางไกลแล้วก็มาเอาปลาแหล่งเด็ด เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างหน้าเราจะเจอปลาแหล่งเด็ดหรือเปล่าฝากแล้วเชียร์ได้ตามเลยเชียงเพลง ไปต่อบังจานี่ผลงาน ผลงานข้างหน้าแล้วเราจะไปข้างหน้าต่อไป มาดูกันว่าจะได้หรือไม่บังจา ว่าพลือในดูนี่มีหรือเปล่าบังจา มีของบังจา ในดูนี้มีกับอะไรบังจา ตรงนี้บังจาน่าจะมี อันน่ะอันน่ะ อันน่ะ อันน่ะบังจาปืด หืม อะไรบังจา อันน่ะบังจาปืดได้ลาว อันน่ะบังจาปืดได้ลาว ฮือดำปืดจริงบังจา ไม่มันเหรอ เอาบังจาน้ำปืดเอาก่อน เอาก่อนไม่เกี่ยว แล้ววันต่อไปเจ้าวะเหรอ ไม่มีเหรอ ไม่มีไม่รู้เงี้ยล็อกขอบวนจังหวะนี้ แลดิ แลดิว่าจะเจอ ผางชึงหรือเปล่า ล็อกขอบก่อนบังจาจังหวะนี้ มันล็อกขอบก่อน อืมงั้นได้แล้ว พอล็อกขอบที่ได้ถึงเดียวอืม อืมอืมอืมงั้นล็อกบังจาตัวแก เกือบบัดออกไปล่อพ่อพันธุ์นี้ทุกคน ช่วยบังเอียดเกือบบัดออกบังจาล่อ อืม ช่วยแล้วบังจาตัวนี้เจ๋งเพลง เนี่ยเลยเนี่ยเก็บก่อนอืม น่ะพ่อพันธุ์โลคนไปโต บังจาบ้าใช้อยู่อืม อืมฮู้ลาบังจาทองล่อพ่อพันธุ์บังจาตัวใหญ่ อือ อือทุกคนดู โล่ ฮู้เต็มกำ
แสดงว่ามันอยู่ใต้นี้หมดเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เก็บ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  เก็บเก็บย้ายน้ำมวยย้ายน้ำมวยย้ายน้ำมวย ย้ายน้ำมวยย้ายน้ำมวย บังจาบอกให้น้ำมวยเราฮู้โล่บังจา ลอยปืดปืดไหม นี่
อ๋อก็มึงเหยียดเต็มที่จริง
นี่ ฮู้ปล่อย ปล่อยก่อนตรงนั้น นี่นี่นี่
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
เย็นไหมเรา
เออ
เออบังจา
เปิดลาว
ไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้บังจาหน้ามี โล ไม่ทัน อะไร ในนี้นะมีมั้งกา
เอานู่นเลยมึงเหยียด
อืม โอ้โหบังจอชน เก็บไปดิ
มาเลยกันที่ว่าที่นี่เราจะได้ไหม
ตรงนี้ตรงนี้มีแน่ ฮือ
อ๋อคุณก็เลยมึงเหยียด
ฮือหัวหน้าออกมาเร็ว อืมไม่เอา ไหนมึงจ๋าไม่โดน
รู้นะ
นี่เหรอ เออเอาดูนี้ดูนี้ หล่อได้จริงกันเนาะเนาะ
เยอะละ อัลลอฮ์ลวดองค์ลูกไม่พันตัวใหญ่เก็บก่อน
ไม่พันเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อนใช้ได้
หรอ
เนาะ
อืม
ใช้ไปที่น้ำมันกาแฟได้
ใจใจไปซื้อ ประกาศนะ
กาแฟ อืม
ยี่หลวดใส่มาโย
ใหญ่เกินมึงจ้ะ หลอดสองสามมึงจ้ะ อุ้ยได้สามตัวมึงจ้ะตัวไงพี่ เก็บก่อนอืม
อยู่แต่นี่พี่
ไม่รู้อะเก็บก่อนได้ป่ะ อันน่ะ
อืมนี่อะไรแล้ว
อืมได้ไหม ได้ไหม
บูตัวเมีย
ไม่เล็กแรงไม่ได้ด้วยใหญ่เลย
เมียพี่เออ เมียพี่เบอ
ไม่รู้เก็บก่อนเมียก็เมียแหละ เก็บก่อน
อืมเต็มหมดแล้วนี่
เหนื่อย
อืม
อืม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 พูดไหมตอน
เก็บหมด ตัวเล็กกันหนึ่ง
ไม่รู้อะว้าผมเอียด
ผมอย่าเต็มถุงแล้ว
หยาบนี่พ่อพัน
อืม
ฮันฮัน
อืมได้บอบันมาสามตัว
ไปต่อไปต่อ
เต็มอยู่ป่านี่พี่นะ
ไม่รู้ตักพุ่งไปเลยมึงจ้า ก่อนที่ไปลงข้างใน
อืมมันงี้อ่ะ
ในเนี้ยอะไร
โอ้เมียตัวใหญ่นาน
เนย พูดหรือว่าเมีย อุลลอฮ์แม่พัน
โอ้ใส่ถุง
น่ามึงจ้าไม่เอาประวันมั่งอะ
แม่พันผู้พันเนาะ
เนยอืม
โอ้พันเลยนะ
พ่อพัน
<laughs> ผู้พันตัวใหญ่เดี๋ยวตุ้งก็
เครื่องไม่สมบูรณ์เลยเนาะ
มันมันเหลือไม่ชัว
มันโอ้ยเฮ้ยมึงจ้า
ด้วยเลย
ปลาปลา
อืม
อืมปลาปลาเก็บก่อนมึงเก็บหมด
โอ้ได้เร็วเรา
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ผู้พันตัวใหญ่เร็ว
มึงจ้าได้แล้วทุกคน อืมไปต่อ
อ๋อ
บอกแล้วไม่ไปต่อก็ไปพึ่งลงอย่างนี้ ตรงนี้นามีเหมือนกันว่าปั๊บ ปั๊บชึง
อยู่ไร่ๆนั่นนั่นเห็นนะครับ
มันเออมันอยู่แถวนี้แหละ
อืมอยู่ที่ไร่ๆนั่น
อืม อ๋อน่ะน่ะดีเยอะแล้ว
ดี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 ดูหัวมุมเป็นเด็ก
อ๋อนั่นเหรอเออยังยังยัง เอาพังจึง
หมดลงมาแล้ว
ออกไปเลยเหรอ ในขวดในขวด
เปล่า
ในขวดในขวด ในขวดมีไหมอ๋อน่ะ
นั่นน่ะ
น่ะสามตรงนี้
นั่นร่องวันนั้นดักวันเออ
เนี่ย ในขวดมีไหมในขวด ไหนในขวดมีไหมในขวด
เก็บหมด ตัวผู้ตัวใหญ่ไหมไม่รู้
ไม่รู้ เล็กปี
ดูเล็กเลย
นอฮนอฮนอ
มีไหมไม่จบ
ที่จกนี้เลยที่ลุ้นมีไหม ไม่มีขี้ย่อขี้ตามแก โอ้น่ามีแก ฮู้ดำปื้ดแก ดำปื้ดเก็บก่อน
ขึ้นดาว เก็บหมดแล้วบางอย่าง
อืม
แล้วทำไมที่เชื่อยังบางอย่างของเราได้ได้แต่ตัว
ไม่รู้มาแล้วเก็บเต็ม
ตัวเมีย
โอ้โหเต็มถุงทุกคนเต็มโบงเลยมึงจ้า เนยผังชึงไหม
ไม่
มาต่อทุกคน วิ่งน้ำเพลียวหมด
วิ่งนั่นหมดเลยบวชออก
เราเล่ทันทุกคนเลยนี่
ลงเจตัน
ปลามันหยบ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 แล้ววิ่งออกนี่ตรงนี้เห็นว่านามียังไง
ล้วนๆเนี่ย
เออ เออ อืมผังโยง
บวนี่หลักบัวมึง
ไหนหัวน้ำมุมในเรา
นี่นั่นแหละ
หน่อย
ตรงนี้ปอเรา
อืมเราบังเกิดบัตรให้เราครับจ้า
นี่
อืมพ่อแกบังเกิดบัตรให้เรา อ๋อหรอ
อืมชนเลยเหล่า
ชนเลยล่ะ อะไรวะ
เจงเม็ดโต
ทำไมชนเยอะจังวะ ไหนไปต่อที่มันจะได้ไหม
เป็ดก็เรียนโดนพี่
เลนครับโดน
โดนโดน
เลนครับโดนมันเลย
ไอ้คน
ไม่ได้ เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ทุกคน เราว่ามันน่าจะอยู่ในใบไม้นี้
ได้ไปไหมนี่ ปวดมันพอแล้ว
นั่นน่ะ
อยู่ตื้นๆแล้วนะ
ไม่พบ อืม
มันเหมือนกันนะ
พังไหม ชึ่งอันล่ะ ขึ้นมาอยู่บน
อืมเด็กเจ๊ก
หน่อย ว้าได้ไหมเก็บใส่ถุงมั่งมั้งจ้ะ
ไม่เคยเหยียดแดงมือ
เออพ่อพ่อพันก่อนใช่ไหม
เก้านัดเก้านัดโลหมด
เอาตู ตรงนี้ น่าจะพังอยู่มั้งจ้ะโอ้ย
เป็น
อืม
โอเคได้มั้ง
โอ้โห
เราจะขึ้นมาตัวตัวเหยียดแต่ว่าเก็บของมันหมด
น่าจะพังอยู่อืม
ว่าหายากปลาที่เด็ดด้วย
อืม หายากไอ้เรา หายากทุกทีเอฟซี
ไม่นานๆทีมาเหยียดไม่ยากเลย
เนี่ย เที่ยวตักมั่วอยู่แล้วนี่
นานๆทีมาเออไม่ใช่ เรียกมันอยู่ มันไม่ใช่
โอ้โหดำปืด ดำปืดแม่พันธุ์หรือเปล่า ดำปืดแม่พันธุ์หรือเปล่าแม่พันธุ์ไม่เอา เล็กเอง เราหาดำปืดพ่อพันธุ์ มาเลยดิ ชะพันหมดเหมือนกันเนาะ น้อยน้อย อยู่รู้ไหนหมดล่ะ นี่เรามาเราไม่พบฟองทีเดฟที่เออ มัน มัน อืมนึกว่าจะได้แล้วอ่ะ นึกว่าจีผางชึงแล้วมั้งจ้ะ อ๋อเหรอ ที่กะว่าไม่พลาดไม่พลาดนี่
ข้างหลังก็
บุงลิงบุงกังหมดเนาะ ไม่รู้เนี่ย <coughs> กะว่าจะตักให้พบฟองมั่ง ไม่ผางเลย เฮ้ย ปลาช่อนหรือว่าปลากัด เออ ขอไปทุกคนเถอะ
ไม่โตแล้ว
ต่อก่อนเนี่ยแค่จบแล้ว เดี๋ยวเข้าไปตำรวจตรงนู้น เอฟ ซี ที
ไหนเล่ละเอียด
นี่ผลงานน้าปลาดีออกคุณจ้า อืมงั้นน่ะ
ไม่น่าติดมาเลย
มันไม่เอาพูดดู อืมศูนย์บอล นี่
ติดมาเลย
มันจะจับพลือ
อืม
นี่ปลาลังเพ โอเคคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้มันเหน็ดเหนื่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามในคลิปเป็นจะเป็นเป็นเพื่อสวย